สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องของการลงทุนเพิ่มเติมเป็นหลักนะครับ ตามหัวข้อเลย โดยก็แน่นอนว่าเราจะเน้นตัวที่อยู่ในแบนเนอร์ปัจจุบัน ซึ่งนั่นก็คือทีม Premium Remembrance นั่นเองนะครับ แต่เหตุผลที่ไม่มีชื่อของทิปบี้เนี่ย เป็นเพราะว่าในทีมนี้โดยทั่วไปตำแหน่งจะไปชนกับ Cyrene แล้วด้วยความที่เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งออกนะครับ ก็เลยจะเลือกเป็น Cyrene ดีกว่า นอกจาก สาม ตัวนี้แล้วเนี่ย ช่องสุดท้ายก็แน่นอนว่าจะต้องเป็นเอเวอร์ไนท์แต่ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับนักลงทุนบางกลุ่มไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ เพราะว่าเอเวอร์ไนท์เนี่ยเพิ่งมาเวอร์ชันที่แล้ว ก็เลยยังไม่ได้มา rerun กับเพื่อนๆในตู้นี้ ทำให้เราก็จะไม่ได้โฟกัสไปที่ Eidolon ของเอเวอร์ไนท์ในคลิปนี้สักเท่าไหร่ด้วยนะครับ พอเราได้ครบทีมแล้วเนี่ย เงื่อนไขก็คือเราจะเริ่มที่ทุกคนเป็น อี ศูนย์ เอส หนึ่ง ไว้ก่อนเป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็ค่อยๆไล่ดูไปนะครับว่าถ้ามีงบ หนึ่ง ทอง สอง ทอง สาม ทอง เปิดแนวไหนอะไรยังไงถึงจะคุ้มที่สุด แต่ก็เหมือนเดิมนะครับ บางครั้งผมอาจจะไม่ได้เรียงลำดับให้แบบเป๊ะๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะอย่างที่ผมชอบพูดเสมอว่าแต่ละคนมีทรัพยากรไม่เท่ากัน ต่อให้ใส่ relic พาหน้าเซตเดียวกัน แต่ substat ข้างในก็ต่างกันอยู่ดี ทำให้ผลลัพธ์ที่ผมได้กับผลลัพธ์ที่คนอื่นได้ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเหมือนกันเสมอไปนะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมก็เลยชอบใช้หลักการแล้วก็การคำนวณเนี่ยมาเป็นข้อมูลประกอบด้วย ว่าจริงๆแล้วตามหลักการมันควรจะเป็นแบบนี้นะ แล้วถ้าเทียบกับเวลาเล่นจริงอีกทีว่ามันได้ประมาณไหน โดยรอบนี้เราจะใช้ผลงานใน Anomaly Arbitration ห้อง King เป็นหลักนะครับ เพราะผมเข้าใจว่าคนที่เล่นทีมนี้แล้วยังต้องการอัพตัวเพิ่มเนี่ย เหตุผลหลักอันนึงก็น่าจะเป็นเพราะว่าต้องการจะเอาไปเน้นสู้กับบอสนก Avatar of the Sky แถมมันเป็นคอนเทนต์ที่ได้สู้ยาวๆหน่อยด้วย ถ้าเทียบในทีมที่คอสสูงๆ น่าจะเห็นภาพโดยรวมได้ชัดเจนกว่า ซึ่งถ้าเข้าใจเงื่อนไขหลักการที่ได้อธิบายไปครบแล้ว งั้นเรามาเข้าเนื้อหาหลักของคลิปนี้กันเลยนะครับ โดยเริ่มแรกจะไล่ไปจากงบที่น้อยที่สุดก่อน นั่นก็คือ หนึ่ง ทอง ว่าจาก อี ศูนย์ เอส หนึ่ง เนี่ยไปต่อยังไงถึงจะน่าสนใจที่สุด ซึ่งนี้ถ้าคนที่เล่นทีมนี้เป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยคาดว่าน่าจะมีความเห็นไปในทิศทางใกล้เคียงกันนะครับ นั่นก็คือ อี หนึ่ง Hyacine ดูจะเป็นทางเลือกที่ดูดีที่สุดนะครับสำหรับงบ หนึ่ง ทอง เหตุผลตรงไปตรงมามากๆครับ เป็นเพราะว่า อี หนึ่ง Hyacine คือ Eidolon อันเดียวเลย จากทั้ง สาม ตัวนี้ ที่ buff ทั้งตัวเองและทีมไปพร้อมๆกัน ส่วนเงื่อนไขการใช้งานก็ไม่ได้มีอะไรยากหรือซับซ้อนด้วย แล้วการ buff ในที่นี้เนี่ยก็ไม่ใช่แค่ว่าเพิ่ม damage เฉยๆด้วยนะครับ เพราะก็อย่างที่เรารู้กันว่าทีมนี้โจมตีแรงตามค่า เอช พี กันทุกคนอยู่แล้ว พอ อี หนึ่ง Hyacine มาเพิ่ม เอช พี ให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยได้ทั้ง damage แล้วก็ความถึกทนไปพร้อมกันเลย ส่วนตัว hyacine เองก็จะได้ปริมาณการ heal เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งพอ heal เยอะขึ้นก็จะทำ damage ได้แรงขึ้น เรียกได้ว่า buff ต่อกันเป็นทอดๆเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องว่า damage เพิ่มเท่าไหร่เนี่ย เพื่อความง่ายจะขอโชว์ damage Castorice เป็นตัวอย่าง ความต่างประมาณนี้นะครับ ถ้าจะเอาไปปรับใช้กับทีมตัวเองก็อย่าลืมคิดให้เป็นเท่าหรือเป็นเปอร์เซ็นต์ก่อน แล้วต่อจากนี้ก็จะขอใช้ Castorice เป็น damage หลักไปทั้งคลิปเลยแล้วกันนะครับ จะได้เป็นรูปแบบเดียวกันทั้งหมด แต่ว่าไม่ค่อยอยากให้ดูเปรียบเทียบข้ามหัวข้อนะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะเป็น Castorice คนละตัวกัน ให้ดูเฉพาะเวลารูปขึ้นพร้อมกันหรือต่อกันก็พอนะครับ เพื่อให้ข้อมูลเนี่ยมีความแม่นยำมากที่สุด ถัดมาก็จะขออธิบายสักนิดนึงว่าทำไมผมถึงมองว่า อี หนึ่ง ของ Castorice กับ Cyrene มีความคุ้มค่าน้อยกว่า เหตุผลง่ายมากครับ Eidolon ทั้งสองอันนี้มีเงื่อนไขที่ทำให้เวลาใช้งานจริงเนี่ยไม่สามารถติดตลอดเวลาได้นะครับ รวมทั้งเป็นความสามารถที่แทบจะเพิ่ม damage ตัวเองอย่างเดียว ไม่ค่อยมีผลอะไรกับเพื่อนร่วมทีมสักเท่าไหร่ ถ้าใครที่ได้ดูคลิป Cyrene ผมก่อนหน้านี้ จะมีพูดถึงแบบละเอียดไปแล้วว่า อี หนึ่ง เนี่ยทำงานยังไง แล้วก็มีเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ดูไปแล้วด้วยนะครับว่าที่ดูเหมือนแรงแต่ความจริงแล้วเนี่ยคือเพิ่ม damage ประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งความจริงก็ไม่น้อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้มากเวอร์อะไรขนาดนั้น ก็พอๆกับ อี หนึ่ง ของตัว damage ทั่วๆไป แต่ปัญหาหลักเลยคือ Cyrene โดยพื้นฐานแล้วไม่ใช่ตัว damage หลัก ก็เลยจะใช้งานได้ไม่เต็มที่สักเท่าไหร่ ส่วน อี หนึ่ง ของ Castorice ความจริงก็แรงนะครับ แต่ก็เป็นความสามารถที่มีเงื่อนไขเหมือนกัน ซึ่งถ้าเอามาคิดโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย จะเพิ่ม damage ให้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แถมเวลาใช้งานจริงนี่ก็อาจจะน้อยกว่านี้ได้อีกนิดหน่อยด้วยนะครับ ส่วนตัวเลยมองว่าเทียบกับ อี หนึ่ง ของ hyacine ที่ buff ให้ทั้งทีมตลอดเวลา แล้วก็ได้ประโยชน์หลายส่วนด้วยไม่น่าได้นะครับ ตรงนี้ขอแทรกให้นิดนึงสำหรับคนที่ยังไม่มี Light Cone ของตัวไหนก็ตามจาก สาม ตัวหลักของเรานะครับ ถ้ายังไม่มี Light Cone ห้า ดาวที่เอามาใช้ทดแทนได้ ก็ให้เปิด Light Cone ก่อนนะครับ จะมีก็แต่ Light Cone ของ Cyrene ที่ผมมองว่าอาจจะความคุ้มค่าสูสีกับ อี หนึ่ง ของ hyacine แต่ไงโดยเฉลี่ยแล้วการเปิด Light Cone ก็มักจะใช้จำนวนเพชรที่น้อยกว่าการเปิดตัวละครเสมอนะครับ ถัดมาเราจะมาต่อกันที่งบสองทอง ซึ่งจะไม่จำกัดเลยนะ จะแยกเป็น หนึ่ง หนึ่ง หรือว่าจะลงตัวเดียวสองก็ได้ แล้วก็อย่าลืมว่าอันนี้เราอิงผลงานจากการใช้สู้กับบอสนกใน Anomaly Habitation เป็นหลักนะครับ โดยรอบนี้ผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะมีความสูสีอยู่พอสมควรครับ เมื่อเทียบจากหลายๆคอนเทนต์ แต่ในที่นี้ผมจะขอเลือกให้ อี สอง Cyrene มาเป็นอันดับหนึ่งที่มีความคุ้มค่าที่สุด แต่ก็อาจจะไม่ได้แปลว่าเก่งที่สุด อันนี้ต้องขอบอกก่อนว่ามีเรื่องของสไตล์ส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ยผมจะไม่ค่อยชอบเปิดอะไรเพิ่มตอน rerun เลย ถ้าสิ่งที่อยู่ในแบนเนอร์ใหม่ล่าสุดมีค่าพอๆกัน หรือว่าทดแทนกันได้ไม่ต่างกันมาก ซึ่งกรณีนี้คือเป็นแบบนั้นเลยครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันสักหน่อยว่า อี สอง Cyrene คุ้มตรงไหน อย่างแรกเลยที่ผมได้พูดไปแล้วในคลิป Cyrene เหมือนกันนั่นก็คือ อี สอง ของ Cyrene เนี่ยทำให้เข้า ulti แรกได้เร็วขึ้นประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ Action Value นะครับ ซึ่งเอาจริงๆก็วัดค่อนข้างยากแหละ ว่าช่วงเวลาตรงนี้ที่ได้มา buff เพื่อนเร็วขึ้นเนี่ย มันทำให้ damage โดยรวมของทีมต่างกันคิดเป็นกี่เท่าหรือกี่เปอร์เซ็นต์ เพราะมันก็ขึ้นอยู่กับ content ที่เล่นด้วย เอาเป็นว่าเราเปรียบเทียบภาพรวมจากความเร็วในการเคลียร์ Anomaly Arbitration ห้องคิงแล้วกันนะครับ จากรูปก็จะเห็นว่าจบได้เร็วกว่าอยู่พอสมควร แล้ว damage ที่ได้จาก True Damage ที่เพิ่มขึ้นก็ถือว่าแรงใช้ได้ด้วย แต่สิ่งที่ผมชอบที่สุดจาก อี สอง ของ Cyrene ก็คือการเพิ่ม Uptime ของ buff จาก Cyrene นะครับ ความหมายคือถ้าคิดแบบง่ายๆ สมมุติว่าเป้าหมายเราคือจบห้องคิงใน cycle แรก นั่นก็คือเราจะมีเวลาเล่นทั้งหมดอยู่ที่ สามร้อย Action Value สมมุติว่า Cyrene อี ศูนย์ ของเราสามารถกด ulti ครั้งแรกได้เมื่อเล่นไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ วี นั่นคือแปลว่าเราจะได้ใช้ buff พิเศษของ Cyrene แค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เอ วี จากทั้งหมด สามร้อย หรือคิดเป็นแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าสมมุติว่า อี สอง เนี่ยทำให้เราใช้ ulti ได้เร็วขึ้นสัก หกสิบ เอ วี ละกัน มันจะแปลว่าทีมของเราเนี่ยจะมี buff เต็มๆของ Cyrene ยาวถึง สองร้อยสี่สิบ จาก สามร้อย เอ วี หรือเพิ่มขึ้นมาเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งเอาจริงแล้วก็เข้าใจแหละว่าไอ้เรื่องการจะให้ Cyrene ใช้ ulti ได้เร็วขึ้น มันก็มีวิธีอื่น ไม่จำเป็นจะต้อง อี สอง ก็ได้ แต่ส่วนตัวมองว่าถ้าคุณเอา อี สอง มาช่วยตรงนี้แล้ว มันก็ทำให้คุณมีอิสระในการทำของทำ stat มากขึ้นด้วย แล้วผมก็ค่อนข้างที่จะให้น้ำหนักกับความเสถียรของตัวละครค่อนข้างมาก ส่วนระดับที่มองว่าคุ้มรองลงมาก็จะเป็น อี สอง Castorice กับ อี สอง Hyacine นะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าความจริง อี สอง ของทั้งสามตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะสูสีกันอยู่ เพราะงั้นความจริงแล้วถ้าชอบใครหรืออวยตัวไหนเป็นพิเศษ ก็จะไปเปิดให้ตัวนั้นแทนก็ได้ครับ ไม่เสียหาย แต่ที่แน่ๆก็คือในกรณีงบสองทองเนี่ย ผมไม่ค่อยเชียร์ให้แยกเป็นหนึ่ง หนึ่งเท่าไหร่นะครับ เพราะก็ต่อเนื่องมาจากที่อธิบายไปแล้วในหัวข้องบหนึ่งทองก่อนหน้านี้เลย ว่าถึงแม้ อี หนึ่ง Hyacine จะดีมากๆเนี่ย แต่ อี หนึ่ง Castorice กับ Cyrene เนี่ย ผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ถ้าไม่ไป อี สอง นะครับ เรื่องความต่างของ damage ระหว่าง Castorice อี ศูนย์ กับ อี สอง ถ้าจากการคำนวณจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนจากการใช้งานจริงก็จะเป็นไปตามรูปที่ขึ้นให้ดูเลย แล้วก็เหมือนเดิมครับ อี สอง ของ Castorice คือติดทุกครั้งที่เรียกมังกรออกมา ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไร ก็เลยทำให้ผมชอบมากกว่า อี หนึ่ง มากๆนะครับ ส่วน อี สอง Hyacine ก็ไม่มีอะไรมากครับ จะบอกว่าเพิ่ม speed ให้เพื่อนทั้งทีม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาก็คงจะไม่ผิดนัก ส่วนจะทำให้ต่างจาก อี ศูนย์ กับ อี หนึ่ง แค่ไหน จะขอเปรียบเทียบจากความเร็วในการผ่านห้องคิงแล้วกันนะครับ มาต่อกันที่หัวข้อสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนั่นก็คือ แล้วถ้าสามทองเนี่ยลงยังไงถึงจะคุ้มที่สุด อันนี้ผมบอกเลยว่าไม่ยากครับ เพราะโดยหลักการมันก็คือการเอาหนึ่งทองกับสองทองมารวมกัน เพราะฉะนั้นถ้าถามผมเนี่ย ส่วนตัวผมก็จะต้องเลือกไปที่ Cyrene อี สอง แล้วก็ Hyacine อี หนึ่ง แน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในกรณีนี้มันมีข้อยกเว้นอยู่ครับ เนื่องจากในคลิปนี้เราใช้ผลงานจาก Anomaly Arbitration เป็นหลัก เพราะงั้นผมเลยจะขอเอา Castorice อี สอง บวกกับ Hyacine อี หนึ่ง ขึ้นมาเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดร่วมกันไปเลย เหตุผลก็คือทีมนี้สามารถจบ Anomaly Arbitration ห้อง King ใน cycle แรกได้เหมือนกันครับ อันนี้ก็จะแนบภาพจำนวน action ที่เหลือของทั้งสองทีมมาให้ดูเปรียบเทียบกันสักหน่อย แต่เอาจริงๆแล้วก็มีความแกว่งอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะบอสตัวนี้ก็ดันมีพวก slow ด้วย ทำให้ถ้ามองโดยเฉลี่ยแล้วไม่ต่างกันมากครับ ชอบใครรักใครไปทางนั้นได้เลย แต่ก็อย่าลืมทำของให้มันเป็นไปตามทรัพยากรที่เรามีด้วยนะครับ อย่างเช่น ถ้าคุณเลือก Cyrene อี สอง เอส หนึ่ง ก็ต้องเน้น stat ให้ตึงหน่อยนะครับ ไม่อย่างนั้นก็จะไม่โหดนะ โอเคครับ คิดว่าคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ ได้ลองกันหรือยังครับ Anomaly Arbitration รอบใหม่ เห็นหลายๆคนบอกว่ารอบนี้ห้อง Knight เนี่ยยากกว่ารอบที่แล้ว ส่วนห้อง King ก็เหมือนจะเลื่อนมากกว่า แต่ส่วนตัวคิดว่าห้อง King ไม่ได้ยากขึ้นชัดเจนขนาดนั้นนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของความยังไม่ชินกับ mechanic ด้วย ถ้าเล่นไปหลายๆรอบอาจจะดีขึ้น ยังไงถ้ามีข้อแนะนำคำติชมหรือคำถามเพิ่มเติมก็มาคุยกันต่อในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันครับ